Welcome to our school.
With each sip from your lips, you're kissing me dizzy. I fight for composure, but what fun would that be? The punks and the peasants.
สวัสดีครับ ผมนายพงษ์พันธ์ปราบพยัคฆ์ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองหญ้าปล้องโนนคูณวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบสี่ หมู่สอง ตำบลบ้านเจียง อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัญชกรคันที อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนหนองหญ้าปล้องโนนคูณวิทยา มาตรฐานการศึกษา พัฒนาตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ ยิ้มไหว้แต่งกายงาม อัตลักษณ์ คุณธรรมนำใจใช้ชีวิตพอเพียง คำขวัญ สะอาด สามัคคี มีวินัย กีฬาดี มีคุณธรรม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศศิวิมลต้นคำ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนหนองหญ้าปล้องนนคูณวิทยา ตั้งอยู่ที่ สี่สิบสี่ หมู่ สอง ตำบลบ้านเจียง อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบหก คน
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูประนอมนะคะ ประนอมดุจจานุทัศน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อครูนอมค่ะ สอนวิชาภาษาไทยป สี่ ถึงป หก นะคะอ่าเป็นครูประจำชั้นป หก ค่ะ
ค่ะ นางปณิตาวังยาวค่ะ สอนสาระสังคมศึกษาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อครูสุนิสาบุดาเวียงค่ะ ชื่อเล่นชื่อครูน้องค่ะ สอนวิชาภาษาไทยชั้นม หนึ่ง ถึงชั้นม สาม ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายไพบูลย์หล่อแหลมครับ เอ่อชื่อเล่นครูจ๊ะครับ สอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูสิริพรยมประเสริฐ ครูประจำชั้นป หนึ่ง ชื่อเล่นชื่อว่าครูซ้อค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่นกมล โคนชัยภูมิ ครูโบวี่สอนภาษาอังกฤษค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชนก ม่วงเพชร สอนในรายวิชาศิลปะ ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีวิศรุตพิรมชม ชื่อเล่นครูบอล สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ
สวัสดีครับ ผม นายสุพันธ์สอนศรีครับ ชื่อเล่นครูน้อยครับ ชื่อเกาหลีก็พันซูนะครับ จะเป็นชื่อต่างประเทศก็สมอนครับ วิชาเอกดนตรีครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายไกรลาศ ตั้งเมธารักษ์ ชื่อเล่นเช็คครับ สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวสุกัญญาโกสุมค่ะ ชื่อเล่นชื่อครูเหมียวค่ะ สอนในระดับชั้นอนุบาลสองสามค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูรัตนพรชัยมิ่งค่ะ ชื่อเล่นครูอ้อมค่ะ สอนวิชาวิทยาศาสตร์ ประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทวันรัตน์ปนามเก ชื่อเล่นครูแนท เป็นครูประจำชั้นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวสิริขวัญสู้สงครามค่ะ สอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิลาสินีภูมิลินทร์ค่ะ ชื่อเล่นครูอีฟค่ะ สอนวิชาคอมพิวเตอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวละเอียดแนวเมืองค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ธุรการค่ะ ชื่อเล่นชื่อเอียดค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุภกรชุ่มเย็น ชื่อเล่นตาโจ้ เป็นนักการภารโรงโรงเรียนหนองยาป้องโนนคุณวิทยา ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสุภวรรณนนทมาศ เป็นแม่ครัวที่เล่นแม่แตวโอ้ย
ผลงานของนักเรียนที่ได้รับในระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันไซโชว์ ชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันผลงานสร้างสรรค์ทางคณิตศาสตร์ด้วยโปรแกรม จี เอส พี รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง มิกซ์มีเดีย รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง วาดภาพลายเส้น ผลงานด้านกิจกรรม ทู บี นัมเบอร์วัน ของโรงเรียน รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง โคเวอร์แดนซ์ ของระดับชั้นประถมศึกษา และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม ระดับมัธยมศึกษา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ไม่